โอ้โห เอาละได้เวลาหัวร้อนกันอีกแล้ว ในเมื่อเกม OBBY on a Bike นะเขามีโลกที่ 7 โผล่ออกมาแล้วนะฮะ พี่หมีเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้ที่จะเข้ามา ทำให้ตัวเองประสาทเสียกับความยากของเจ้าเกมนี้นะฮะ <laughs> มา ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ เราไปลุยกันเลยดีกว่า มาฮะเรามาพิชิต Obby on a Bike ใน map ที่ 7 กัน เย้โอ้อะไรเนี่ย มาถึงก็มีปืนใหญ่เลยว่ะเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า จะให้พี่หมีขี่ปืนใหญ่อ่ะ อุ้ย อู้โหเฮ้ย <laughs> เอ้ย เจ๋งดีว่ะ พี่หมีชอบว่ะเฮ้ย โห เปิดมาก็โอเคเลยนะ ชอบเลย มีลูกเล่นให้เราเยอะดีนะฮะ อุ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย โห อันนี้ไม่เคยเจอว่ะ เฮ้ย อุ้ยมันไหลได้ด้วยอ่ะ มันไหลได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย อุ้ยโห มันไหล มันไหล เอ้า โอ้ตาย โห เราต้องไปแบบรวดเร็วเหรอ โอ้ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ ไม่ต้องเล็งเยอะไปเลย เย้ เอา <laughs> เอาใหม่ มาเลยตีโอ้โห เฮ้ย โอ้โห นี่ นี่ เฮ้ย โอ้โห คนเล่นเยอะจังเลยอ่ะ โลก 7เนี่ย ทำไมอ่ะ มาทำอะไรกันหรอ เอ้า <laughs> เฮ้ย ต้องเสี่ยงดวง เอ้า เอ้ย โอ้โห วันนี้พี่หมีมากระดวงนะฮะ โอ้ย ดวงดีเว้ย ดวงดีเว้ย โอ้ย โอ้โห หมดแล้ว ตายแล้ว เจ้าเกมบ้านี่ จะยากไปไหนนะฮึ เฮ้ย นี่ โอ้โห เราต้องไม่คิดเยอะนะฮะ เกมนี้ ไปได้เลย ฮอปฮอปเราก็ยิงปืนปุ้งอีกแล้ว โอ้โห โอ้เลย เฮ้ย ยากว่ะ มันไม่ยากเกินที่พี่หมีจะ ชนะหรอกนะ มันไม่ยากเกินไปหรอก ครับ นี่ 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 เฮ้ย ชุบ อัพ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย level up ด้วย คืออะไรอ่ะ ของใหม่เหรอ level up คืออะไรวะ มันมีเลเวลด้วยนะฮะ เฮ้ย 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 ไปเลยเมื่อนตามมา เพื่อนตามมา เอ้า <laughs> เอ้าโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เห็นอะไรสับๆวะ เหมือนมันมีอะไรสับด้วยนะ มีดเหรออ๋อมีดโอเคตาลายหมดแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว ชิบเฮ้ย นี่ ฮะ มาแล้ว เอ้า เดี๋ยวให้มันต่อยก่อนต่อยไปก่อน ไปทีละอันนะฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเราใจเย็นๆ โอ้โหจักรยานเริ่มต้นก็เฟี้ยวได้นะนี่ดูซะก่อน เนี่ยมันต้องอย่างนี้โอ้ โห อยากชิบหาย <laughs> เฮ้ย ใครมันช่าง สรรหาทำนะฮะ ใครมันทำแบบนี้วะ เฮ้ย เอ้ย ฮับ ฮับ ฮับนี่ไปแล้ว อุ้ยมีมีดอีกแล้ว รู้สึกว่าเขาจะใส่มีดมาให้เราทุกแมปเลยนะ ทุกด่านเลยมีแต่มีดนะมีดเยอะมากเลยอุ้ยเกือบโดนต่อย อ้าวโดนไม่ถึง เอ้ยอย่าใจร้อนสิไอ้เบีย ไอพี่หมีอย่าใจร้อนนะพี่หมีต้องไปเย็นๆแบบใจเย็นๆค่อยๆไป จอดก่อนแล้วค่อยโดดเนี่ยแค่นี้มันก็ผ่านแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยรอได้นะฮะ อ๋อไปแล้วว้ายโอ้โห โอเคตอนนี้สมาธิพี่หมีเริ่มกลับมาแล้วนะฮะ <laughs> หัวร้อนจนสติเตลิดเตลิดเปิดเปิงไปเมื่อกี้นี้นะฮะ ฮาซับไอ ฮับ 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 โช นี่แหละ แล้วก็อึบอุ้ยหาย <laughs> ทีนี้ก็โดดไปตรงนี้ เฮ้บแล้วก็เบรกแล้วก็ไปต่อแล้วก็โดดนี่โอ้ วาบ ไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> ไม่ชอบมันเลยจริงๆนะ ฮึบ ไปต่อเลยไม่รอแล้ว โอ้ โอ้โห มาแล้วควับหายอะ ไปแล้วเย้ เดี๋ยวเรามันไปก่อน ชึบ ครับครับ ป๊าบเอ้ยโอ้โหอันนี้ ดูนี่ เอา เอา อึบเอ้ยนี่มันต้องแบบนี้ ชึบ มันต้องอย่างนี้ เอาละเอาละเอาละ เฮ้ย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  เดี๋ยวอย่านะอย่าตกนะ เฮ้ยเบรกก่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวอุ้ยเอาละเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยมาว่ะมาว่ะ เฮ้ย ไอ้ เย้ <laughs> โอ้ยพี่หมีผ่านแล้ว โอ้โห มันจะยากอะไรขนาดนี้วะ พี่หมีว่า ตรงจุดเมื่อกี้นี้ยากที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เกม ยากซะเหลือเกิน เฮ้ยชึบโอ้โห อ่ะเฮ้ยชึบ นี่ เราปล่อยก่อน แล้วเราก็ปั๊บ ปั๊บ นี่โอ้โห นี่ มันต้องอย่างนี้นะฮะ มันต้องอย่างนี้มันต้องแบบนี้ ให้ตายเถอะอุ้ยเกือบตก บางทีมันก็ไม่กระโดดนะฮะไม่รู้เป็นอะไรของมันเฮ้ยทำไมเขาทำแบบนั้นได้วะเฮ้ย เขาขี้โกงหรือเปล่า เฮ้ยโช โชโชนี่ เดี๋ยว ดึบ ดึบ แล้วก็เบรกตรงนี้ แล้วก็เบรกตรงนี้ โอเคแล้วก็ไป โอ้ย อุ้ยเสียวไว้ ฮึบฮึบชึบโอ้ย มันไหลไปนะครับเมื่อกี้นี้ มันมีตรงนู้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โหผ่านเว้ย โอ้ยตรงนี้เราต้องตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเราขอตั้งหลักก่อนนะแล้วก็ไปเลย ช่วยโอ้โหเกือบตก โอ้ นี่แหละของแท้ฮะ ของแท้เขาไม่พูดกันเยอะ เขา ไปแบบนี้เลยนี่โชว์ ดึง ดึงไอ้หลบ <laughs> ฟาบฟาบ ฟาบ ฟาบ เฮ้ยเดี๋ยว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  ปั๊บเฮิบ เฮิบ เฮิบชื่อโอ้โห ผ่านไว้ฉลุย โอ้โหอย่าไหลนะอย่าไหลนะ อย่าไหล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  ดึงดึงโอเครอให้ลูกบอลไปก่อนนะแล้วเราก็ไปทางนี้เลยอึ๊บชุบ ปั๊บปั๊บปั๊บ ฟิวฟิวนี่ เฮ้ยเราต้องไปแบบช้าๆนะฮะทีละอัน ทีละอันทีละอันแบบนี้ ใจร้อนไม่ได้นะเกมบ้านี่ โชะโชะ โชะโอ้โหมีใบพัดด้วย โอ้ยใบพัดอีกแล้ว อ๊บอุ้ยโอ้โหผ่านเฉยอ้าว <laughs> วิวอย่าเลย <laughs> เอาอุ้ยโอ้ยเราผ่านว่ะเฮ้ยโอ้เข้าใจดีนะฮะให้เราผ่าน ดีแล้ว ดึง ดึงดึง ดึง เฮ้ยไอ้ชา นะ พี่หมีจะผ่านแล้วว่ะเฮ้ยชึบ ชึบ เอ้า วับเอ้าเฮ้ยเกือบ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 ไอ้พักตรงนี้ก่อนนะฮะ เราพ้นไอ้นั่นมาแล้ว ชึบ เฮิบ เฮิบเฮิบอย่าเลยนะ นี่ไงเพื่อนโหเราก็เก่งเหมือนกันนะ ไม่ใช่นายคนเดียวหรอกทำไมตัวพี่หมีเป็นงี้วะเนี่ย <laughs> ปิ้ว วึบ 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 วึบเย่เย่ โอ้ มาแล้ว 70% แล้วว้ายจะผ่านไหมอ้าวหุ้ยรอด ไอ้โอ้อุ้ยโอ้โหหลบซ้ายหลบขวาเอ้ยโอ้โห เอ้ยโอ้โหมาได้ไงวะ ไอ้ ฟิว ไปแล้วไม่รอ ตามมาดิเพื่อน ฮะ นี่ มันต้องแบบนี้นะดูแล้วจำนะดูแล้วจำนำไปใช้ ดูแล้วจำแล้วก็นำไปใช้ เอาละไปต่อแล้ว เอ้ยนั่นไง ฮึบฮึบนี่ ปั๊บเฮ้ยผ่านเว้ย นี่ของจริงเขาเล่นกันแบบนี้ เบรกเบรกเบรกอุ้ยโอ้โห รถเขาแรง แซงแล้วก็ตกลงไปนะ <laughs> เชอะชึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยนี่เฮ้ย มาแล้วพี่หมีมาแล้ว มาแล้วว้าย ทางเล็กจัง ชึชึ ฮึบ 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 เฮ้ย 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 เฮ้ยมาแล้ว พี่หมีมาแล้วเย้ โอ้โหไปไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้เย้ โอ้อยากจะร้องไห้นะฮะพี่หมี สำหรับโลกที่ 7 นี้นะเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม มันโหดและหินมากเลย หัวร้อนไปหลายทีนะโอ้โห เป็นเกม obby ที่ท้าทายพี่หมีมากๆพี่หมีว่าเป็นเกม obby ที่ยากที่สุดเท่าที่พี่หมีเคยเล่นแล้วนะ ใช้เวลาไป 54 นาทีนะฮะกับ326 ในการตายนะฮะ <laughs> ตายโคตรเยอะเลยแต่ในที่สุดเราก็ผ่านนะสำหรับโลก 7 แล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรา รอโลก 8 ก่อนนะฮะไม่รู้ว่าพี่หมีจะเล่นไหวเปล่านะฮะเพราะว่ามันยิ่งยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> เอาละพี่หมีไปก่อนนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วบ๊ายบาย